ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่ PookPook Land วันนี้ขอนำเสนอที่ดินแปลงสวยติดทะเล แปลงที่ชื่อว่า The Natural Place บนเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา แปลงนี้ใกล้กับชายหาดแหลมหาด เป็นชายหาดที่ถูกจัดอันดับว่าสวยที่สุดอันดับที่ สิบหก ของโลก ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Lady Book อสังหานะคะ วันนี้เราอยู่ที่เกาะยาวใหญ่ค่ะ จังหวัดพังงาค่ะ วันนี้เราก็มาชมแปลงที่ดินเช่นเคยค่ะ แหลมหาดที่เขาบอกว่าเป็นทะเลแหวกสวยมากๆ แล้วก็น้ำทะเลใสค่ะ
ที่ดินเนี่ยอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับ เทคมุมตรงนี้ ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินหน้ากว้างติดทะเล เก้าสิบแปด เมตรนะครับ แล้วก็ลึกไป สองร้อย เมตร เป็นพื้นดินทั้งหมด สิบจุดห้า ไร่ครับ เป็นโฉนด เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่เลยครับ แล้วก็นี่คือ เกาะห้องที่ไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็นู่นพีพีดอนพีพีเลมองเห็นชัดเลยครับ ตอนนี้ ต้นไม้โดดตรงนั้นเลย จนถึงฝั่งนี้ที่เขียวๆนั่นนะครับ เป็นโครงการยื่นออกมานั่นนะครับ เลยไปนิดนึงน่าจะมีหลักโฉนดอยู่ สวยงามมากนะครับที่ผืนนี้สวยเลย เหมาะกับการทำรีสอร์ทเนี่ยครับ หลัก นี่แหละครับหลัก ก็แปลว่าเริ่มตรงนี้
ใช่เราถึงทะเลเลยนะแปลงอื่นไม่
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่กลางกลางที่แล้วครับ จากตรงนี้ครับ เพื่อให้เห็นมุมนะครับ ตรงนี้จะเป็นผมอยู่ประมาณเจ็ดสิบ เมตรจากทะเล แล้วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรจากถนนใหญ่ หลักนี้ครับเป็นหลักที่ดิน ของเรา ที่ทำการนำเสนอครับ หลักนี้นะครับตัวต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ จากนี้ไป เจ็ดสิบ เมตรถึงทะเล แล้วก็จะเห็นมุมภูเขา สวยๆแบบนี้เลยครับ ติดถนนใหญ่ฝั่งนู้น ก็หน้ากว้าง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ โดยประมาณ และด้านนี้ด้านติดถนนใหญ่หน้ากว้างประมาณ เก้าสิบ เมตร แล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เกือบผืนผ้านะครับ ตรงนี้ ตั้งต้นจากทะเลไปชนถนนนู่นนะสองร้อย เมตรครับ เนี่ยครับ แล้ววิวภูเขา แบบนี้เลยนะครับ แล้วจะเห็นมุมหลังต้นสนนั้นแบบนี้ครับ แล้วถ้าเปิดโล่งไปหน่อยหนึ่งจะเห็น ทะเลและพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลยตอนเช้า ตรงนี้คือถนนเส้นหลักของสายหลักของที่ เอ่อเกาะยาวใหญ่ครับ สังเกตง่ายๆว่าตรงข้ามกับร้าน มินตราครับ หรือว่ามันเทเลรีสอร์ท แล้วก็ take มุม เกาะ take มุมฝั่งกระบี่ด้วยครับ เกาะห้องด้วยครับ แล้วก็ take มุมเกาะยาวน้อยครับ ก็ที่ดินผืนนี้ครับ เปิดมาราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน สิบจุดห้า ไร่ หรือตกไร่ละประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน สวยจริงๆครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ครับ นอนเต็นท์แบบนี้ ติดทะเลแบบนี้ เทคมุมเกาะยาวน้อย
พื้นที่ตรงนี้จะถูกพัฒนาให้เป็น The Natural Place ที่ที่คุณมารับพลังงานจากธรรมชาติ ไม่ใช่แค่มากางเต็นท์ แต่คือพื้นที่บำบัดกายและใจที่ยั่งยืน เราพร้อมต้อนรับคุณซีซั่น สองพันยี่สิบหก เร็วๆนี้แล้วพบกันค่ะ
จะไป เนี่ยครับ เกาะยาวใหญ่ครับ
นี่ไงคุณ
อ่าเข้ามาเกาะยาวใหญ่ มีหนังเรื่องแมคคานิกด้วย